สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมศัลยกรรมที่กำลังฮิตติดเทรนด์ในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือศัลยกรรมยกคิ้วนะคะ หรือว่า Sub brow lift นั่นเอง ลูกค้าท่านนี้นะคะเข้ามา consult คุณหมอนะคะ ปรึกษาเพื่อทำศัลยกรรมยกคิ้วนะคะ หลังจากที่ consult เสร็จแล้วนะคะ คุณหมอจะพามาวาดตำแหน่งนะคะ ที่เราจะตัดนะคะ หลังจากที่วาดเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะให้คนไข้ดูกระจกนะคะ ว่าเราจะตัดออกไปประมาณนี้นะคะ โดยที่เราจะตัดตรงตำแหน่งนี้นะคะ หลังวาดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังทำทันทีค่ะ แผลสวยมาก อาการบวมช้ำแทบไม่มีเลยค่ะ แผนของคุณหมอนะคะ จะตัดอยู่ที่ใต้ท้องคิ้วนะคะ ซึ่งแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ เคยทำตามมาแล้วนะคะ แต่มีปัญหาหนังตาตกบริเวณหางคิ้วนะคะ จึงเข้ามาปรึกษาคุณหมอเพื่อทำการยกคิ้วค่ะ หลังทำทันทีสวยมากค่ะ